ก็น่าจะเดือนเมษาเพราะว่าจริงๆเขาก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนเมษานะคะคุณแม่นะคะเพราะว่าจังหวัดที่ร้อนที่สุดประจำวันนี้
เมษากว่าๆ อืม อืมอืม วันนี้เหรอ
อุณหภูมินะคะทะลุเข้าไปที่
เออ
42 องศาเซลเซียสค่ะ
เออ อืม
ลำปาง
โอ้
ตอนนี้ไม่หนาวมาก
ไม่หนาวมาก
แต่ลำปางร้อนมาก
ลำปางหนาวมากหมด
หมดยุคหมดแล้ว
หมดยุค อ๋อ
นะคะเพราะว่าตอนนี้
เป็นลำปางร้อนมาก
ร้อนมากนะคะโอ้โหอะไรอะไรก็ลำปางนะหนาวก็ลำปางร้อนก็ลำปางเอาเป็นว่าวันนี้พี่น้องชาวลำปางนะคะต้องฝึกร่างกาย
อืม อืม เออ
ให้อยู่ให้ได้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 42 องศาเซลเซียสค่ะส่วนจังหวัดอื่นๆก็ไม่น้อยหน้า
อุ้ยแม่เจอมาแล้ว
แตะ40 41เหมือนกันนะคะแต่เอาเป็นว่าให้ซ้อมกันก่อนนะคะเพราะว่าทางด้านของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนกระทรวงการอุดมศึกษาหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า
อืม
NARIT นะคะเปิดไทม์ไลน์ดวงอาทิตย์ตั้งฉาก
อืม
77 จังหวัดของประเทศไทยปีนี้
อืม
วันแรกครั้งแรกนะคะจะเริ่มขึ้นวันที่
ก็มาจากทางใต้แหละ
4 ค่ะคุณแม่
สิอ๋อทางใต้สุดก็คือเบตง
อันนั้นน่ะถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะคะเบตงยะลาใช่แล้วค่ะจะเริ่มที่เบตงยะลาในวันที่ 4 เมษายนนะคะแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่อำเภอแม่สายจังหวัด
ยะลายะลาจังเอออำเภอเบตงจังหวัดเออ อืม อำเภอแม่สายจังหวัดเจียงไฮ้
เจียงไฮ้นะคะในวันที่ 22 พฤษภาคมนะคะ
อืม
พระอาทิตย์จะค่อยๆไล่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 ตั้งฉากไปเรื่อยๆนั่นเองซึ่งในช่วงที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากเนี่ยมันจะมีเขาเรียกปรากฏการณ์สภาวะไร้เงา
ไล่ไล่ไล่มาเรื่อยๆค่ะ
เนื่องจากว่าเงาของวัตถุเนี่ยจะตกอยู่ด้านใต้พอดิบพอดีเลยนะคะก็เลยทำให้มองไม่เห็นเงานั่นเอง
อืม อืม
แล้วก็อาจจะไม่ใช่วันที่ร้อนที่สุดก็ได้นะคะวันที่พระอาทิตย์ตั้งฉากอะนะคะเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆนะคะอย่างที่บอกไปแต่ทีนี้เนี่ย
อืมอืม อ่าใช่ใช่
ในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมเนี่ยนะคะปกติแล้วดวงอาทิตย์เขาจะโคจรมาอยู่พอดีในตำแหน่งตั้งฉากกับพื้นที่ในประเทศไทยแล้วก็จะเป็นครั้งแรกของปีซึ่งก็จะเริ่มจากทางใต้ขึ้นมาก่อนนะคะอย่างที่บอกไป
อืม อืมใช่
4 เมษายนจะเริ่มที่จังหวัดยะลาอำเภอเบตงนะคะในเวลา 12:19 น.ค่ะหลังจากนั้นนะคะดวงอาทิตย์ก็จะค่อยๆโคจรมาอยู่ในตำแหน่งตั้งฉากในพื้นที่ต่างๆคือไล่มา
ไล่มาเรื่อยๆแล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆอืม
ทั่วถึง ใช่ค่ะทั่วถึงตั้งแต่ใต้สุดยันเหนือสุดของประเทศไทยแล้วก็อย่างที่บอกนะคะหลายคนเคยเอาใบไม้เคยไปถ่ายรูปใบไม้เคยอะไรอย่างเงี้ยดูว่าสภาวะไร้เงามันเป็นยังไงก็สร้างความตื่นเต้นสำหรับหลายๆคนที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าไทยเราตั้งอยู่ในเขตร้อน
ค่ะ อืม ค่ะ เขตร้อนใช่
ระหว่างแนวละติจูดที่ 5 ถึง 20 องศาเหนือส่งผลให้ใน1ปีเนี่ยดวงอาทิตย์ก็จะเคลื่อนผ่านใกล้จุดเหนือศีรษะตั้งฉากกับพื้นที่ดังกล่าว2ครั้งครั้งแรกเดือนเมษาถึงพฤษภาคมส่วนครั้งที่2ยังมีอีกนะคะคุณแม่
ที่ไหน
ก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงกันยายน
อืม
นะคะแต่เอาเป็น
ตอนนี้มันทำไมไม่ร้อนปัจจัยอะไร
ปัจจัยก็จะมีหนึ่งเรื่องของความชื้นสัมผัส
ฝนตก เออ
นะคะที่มันเป็นตัวเลขอีกหนึ่งตัวเลขที่ไม่ใช่องศาเซลเซียสนะคะเป็นความรู้สึกนั่นเองนะคะว่ามันจะมีความชื้นเข้ามานะคะก็เอาเป็นว่า
ใช่ ค่ะ
77 จังหวัดทั่วถึงได้เห็นพระอาทิตย์ตั้งฉากแน่นอนก็จับตาดูวันแรก 4 เมษายนนี้นะคะ
อืม